น้องแสงล่า น้องแสงล่า มาเพ่ก่อน
โอ้ อ้ายขันคำ มีหยังก๊ะ
หันว่าน้องเป๋นสายมูนะ ปอจะมีสำนักเจ้าป้อเจ้าแม่ป้อหม่อนเด็ดๆ แม่นๆ บ้างก่อ
นี่หยังน่ะ อ้ายจะไปนี่ใด
อ้ายว่าเมียอ้ายโดนของนะ
โดนของ
แม่น บ่าเดี่ยวนะ หน้าต๋าดูบ่ดีเลยอะ ฮ้องว่าดูบ่ได้เลยดีกว่า
ขนาดนั้นเลยกะ บ่ใจ้ก้า อ้ายขันคำ บ่าเดี่ยวบ่มีใผเขาทำของใส่กั๋นละก้า
บ่เจื้อก็ไปผ่อคนเดียวเต๊อะ
เฮ้ย
หั้นก็บอกแล้ว
เป๋นขนาดนี้เลยกะเนี่ย
ขนาดนี้เลย
จะว่าบ่ได้บำรุงหน้าก็บ่ใจ้ ตะกี้ก็ยังหันมาร์กหน้าอยู่เลย
ก็น่าก้า ครีมแปงๆ โลชั่นดีๆ ก็ซื้อหื้อใจ๊นะ
แล้วพวกวิตามินลอได้กิ๋นพ่องก่อ
หั้น กิ๋นประจ๋ำ กิ๋นหลายอย่าง วิตามิน A B C D E ไปจ๋นจะเถิง Z อยู่แล้วก่ะ
เอ๊ะ น่าแปลก
อ้ายว่านะ ถ้าบ่โดนของก็ถ้าจะโดนผีเข้าวะนะ
ดูจากสภาพแล้วอะ ลองไปตี้นี่บ่อ้าย
ตี้ไหน มาน้อง ขึ้นมา
ปล่อยอ้าย น้องบ่ไปน้องบ่ได้เป๋นหยัง
มาเต๊อะ วันนี้อ้ายต้องฮักษาน้องหื้อได้
ก็น้องบอกอยู่นี่ลอว่าน้องบ่ได้เป๋นหยัง จะฮักษาหยังอ้าย
น้องบ่ต้องอู้นักแล้ว มากับอ้ายเต๊อะ
อ้ายปล่อย น้องบ่ไป
เข้ามาเต๊อะน้อง สวัสดีครับ โอ้ มาผิดตี้ก่อเนี่ย ผ่อหน้าต๋าหมองคล้ำ แสดงว่าไส้ ไส้ ไส้ ต้องเป๋นไส้
ไส้ ก็ว่าผีไส้จะเข้าสิงเฮา
เพราะไส้มีปัญหา มันต้องถูกกำจัดออก อะหยังตี้มันบ่ดีก็ต้องเอาออก เอาไส้ออก ขอสุมาเต๊อะครับ ถ้าจะมีก๋านเข้าใจ๋ผิดกั๋นแน่ๆ เลย อันคือเมียผม ถึงเวลาเอาใจ๋ใส่ด้วย DutchieYoghurt ดัชชี่ มีจุลินทรีย์ตี้ดี จ้วยหื้อลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้ดี กิ๋นโยเกิร์ตดัชชี่ทุกวัน ลำไส้ดี สุขภาพดี
โยเกิร์ตมันต้องอยู่ในถ้วยก่ะ อยู่ในกล่องเปิ้นฮ้องว่านมเจ้า
โยเกิร์ต โห ก็เนี่ย โยเกิร์ตแบบใหม่ โยเกิร์ตดัชชี่ดูดได้ มาในรูปแบบกล่อง UHT พกพาสะดวก มันจะลำเหมือนโยเกิร์ตถ้วยกะ จิม หอม ลำ เนื้อโยเกิร์ตเข้มข้น ลำเหมือนโยเกิร์ตถ้วยเลยอะ อันแต่ตี้มาวันนี้คือเรื่องจะมาจ้วยเมียครับ แบบบ่ได้มากิ๋นโยเกิร์ต ก็เนี่ยครับ จ้วยได้ เมียอ้ายลำไส้บ่ดี ระบบขับถ่ายบ่ดี ทำหื้อก๋านดูดซึมบ่ดี กิ๋นอาหารดีๆ วิตามินดีๆ เข้าไป ร่างก๋ายก็ดูดซึมไปใจ๊ได้บ่เต็มร้อย กิ๋นเต้าใดบำรุงเต้าใดก็บ่จ้วยหื้อดีขึ้น เพราะฉะนั้นมาถูกทางแล้วครับ อ๋อ เป๋นหยังไปน่ะ ผีออกแล้ว โยเกิร์ตดัชชี่ดูดได้ในรูปแบบกล่อง UHT หาซื้อได้แล้วตามร้านค้าใกล้บ้าน